ตอนนี้นะครับมือเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้นิ้วหักนะครับ ก็สิ่งที่ควรจะทำกับนิ้วก็คือ ดีแล้วก็ นิ้วโป้ง พื้นเปียกเลยทำไงดี ก็ ถุงมือ ที แล้วก็พยายามทำลายมือนะครับ อ้าว หายไปไหน ก็ไม่เป็นไรนะครับ มือ ก้อนมือนี่ก็ยังอยู่นะ เราก็ควรจะเอา นิ้วมือไปทำลายนะครับ ด้วยน้ำ อ่ะยัง น้ำตันลง ระหว่างนี้ก็ควรจะโอ๊ย นี่ไง นิ้วมือ มือเริ่มแดงแล้ว มือคนถ่ายนี่แหละแดง แช่ไว้นะครับ จนกว่า เริ่มออกมาแล้ว ก็ รอจนกว่ามันจะพังนะครับ เช็ดน้ำเปียก ก็รอมันนะครับ จนกว่ามันจะได้ อ้าว เริ่มละลายแล้ว เป็นคลิปที่คนถ่ายทุ่มเท ใครถ่าย จะผมชมคนเดียว ก็ไม่รู้ เริ่มละลายแล้วครับ ใครคือคนถ่าย นั่นแหละคนถ่าย ก็แล้วกัน ช่วงนี้ช่อง apreal ก็ ถ่ายอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียว แต่ว่า ก็นะครับ น้ำแข็ง ช่วงนี้บางทีก็โอ้ ตก แต่ว่านะครับ ยื่นเครดิตให้เพื่อนคนถ่าย ก็ อาตินเขาช่วยอยู่ นะครับ apreal Story นะครับเป็นก็ ซีรีส์ดี น้ำแข็งเริ่มละลาย เริ่มให้เห็น ไม้เต็มหักกัน นะครับ โอ้ ไม้เต็มคลุกเข้าไปข้างใน แค่ออกมาแล้วครับ ถ่ายไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ นะครับ คลิปนี้ถ่ายไปเรื่อย ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่ บางทีก็ตัดต่อเยอะเกิน หก นะครับไม้ติมก็ เชิญเดี๋ยว เอื่อย โอ้ไอติม โอ้ ปิดตู้เย็นแรงเกิน